สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ สามสิบ อันดับเกมน่าเล่นสุดเทพเทพไม่กินกราฟิกนะ ถ้าใครมีมือถือสเปคน้อยๆแต่ยังเล่นเกมเทพๆก็สามารถหาเกมเล่นได้ในคลิปนี้ก็ผมต้องบอกกันนะว่าเกมแต่ละเกมในคลิปนี้ สนุกไม่แพ้เกมกราฟิกหนักเลย และที่สำคัญเนี่ยเพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมในช่องนี้ลงเฉพาะเกมเทพๆครับผมเกมน่าเล่นจริงถึงจะได้ลงช่องนี้นะ เกมที่มันไม่น่าเล่นหรือว่าต่ำกว่ามาตรฐานเนี่ยไม่เอามาลงอยู่แล้วครับผม เพราะงั้นเนี่ยถ้าไม่มีเกมจะเล่นหรือว่าไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีก็แวะมาดูในช่องนี้ได้ครับผม เพื่อนๆจะได้เกมเทพๆกลับไปเล่นเผื่อเจอเกมที่ถูกใจอะไรงี้นะ ส่วนเพื่อนๆชอบเกมไหนหรือว่าชอบเกมแนวไหนเป็นพิเศษก็สามารถเป็นบอกกันได้ครับผม ส่วนเพื่อนๆจะกดไลค์คลิปนี้หรือว่ากดติดตามช่องนี้หรือไม่ก็ดูคลิปกันก่อนแล้วค่อยตัดสินใจทีหลังก็ยังได้นะ เพราะงั้นเนี่ยมาดูเกมกันดีกว่าครับผม โอเค let's go เกมอันดับที่ สามสิบครับผม Dirty Revolver ถ้าใครชอบเล่นเกมแนวคาวบอยเนี่ย นี่แหละครับผมซึ่งภายในเกมเนี่ยเป็นเกมออฟไลน์อยู่แล้วเราไม่ต้องใช้เน็ตก็ได้นะ ในเกมต้องบอกว่าความจำน้อยแต่ว่าคุณภาพในเกมเนี่ยคือสวยงามมากๆครับผม มันเป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องในเกมเลยนะ เพราะงั้นถ้าใครชอบในเกมแนวที่มีภารกิจในเรื่องหน่อยก็นี่เลย แผนในตัวเกมคืออย่างที่บอกครับผมภาพสวยมากความจำน้อยแต่ว่ามันเป็นเกมที่เราเนี่ยต้องเล่นในเรื่องนะแล้วก็ทำภารกิจไปด้วยครับผมสำหรับใครชอบเล่นเกมแนวคาวบอยเนี่ยนี่เลยเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆนะ เล่นในเวลาไหนก็ได้ครับผมเพราะว่านี่คือเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตอยู่แล้วนะสำหรับใครที่หาเกมที่เราสามารถเล่นเพลินๆได้ก็นี่เลยครับผมลิงก์โหลดใต้คลิปเลยฟรีด้วย เกมอันดับที่ ยี่สิบเก้า Naruto Mobile ครับผม ถ้าใครเป็นสาวกของ Naruto อยู่แล้วเนี่ย นี่เลยก็ผมต้องบอกว่าเกมนี้น่าสนใจมากๆนะ ซึ่งภายในตัวเกมเนี่ยคือมีตัวละครเนี่ยเยอะมากๆครับผม ถ้าใครดูนารูโตะอยู่แล้วอาจจะคุ้นเคยกับตัวละครในเกมนี้นะ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวจะมีความสามารถแล้วก็ skill เนี่ยต่างๆกันไปครับผม คือ skill เนี่ยมันมากๆนะคือระเบิดตุ้มตามเลยที่สำคัญในเกมเนี่ยมีระบบเนื้อเรื่องด้วย แต่ใครที่อยากเล่นระบบเนื้อเรื่องก็สามารถเล่นเกมนี้ได้ครับผมที่สำคัญเนี่ยคือทั้งฉากก็ซีนต่างๆของเกมก็คือทำออกมาได้เจ๋งมากๆครับผม ถ้าใครสนใจเนี่ยมีลิงก์ให้ใต้คลิปนะต้องบอกกันว่าเกมนี้ถ้าใครชอบเล่นเกมแนวเปิดกาชาแล้วด้วยลองดูเกมนี้ได้เพราะเราสามารถเปิดหาตามหาตัวละครที่เราชอบได้ครับผมในเกมนี้ตัวละครเทพๆอะไรอย่างงี้นะเป็นเกมอะไรต้องใช้เน็ตครับผมถ้าใครสนใจลิงก์โหลดใต้คลิปเลยตึกสเปคกลางๆก็สามารถเข้าถึงได้ครับผม เกมอันดับที่ ยี่สิบแปด Project Fighter ครับผม นี่มาถึงเกมสาวกของ One Piece กันบ้างนะ ต้องบอกกันว่าถ้าใครชอบเล่นเกมใน One Piece เนี่ยคือต้องบอกว่า One Piece เนี่ยมีเกมเนี่ยหลากหลายเกมมากๆครับผมแต่ว่าเลือกเกมนี้มาให้เพราะว่าเกมนี้น่าสนใจไม่แพ้เกมอื่นครับผม ความเจ๋งของเกมนี้คือภาพสวยมากครับผม ซึ่งตัวละครแต่ละตัวจะมี skill ที่โคตรอลังการงานสร้างเลยนะ <laughs> ต้องบอกว่าตัวละครเยอะมากๆเพื่อนๆสามารถเปิดหาตัวละครที่เพื่อนๆต้องการได้ครับผมไม่ใช่เกมที่เราต้องเล่นภารกิจในเรื่องอย่างเดียวก็คือมีในเรื่องอยู่แล้วเกมนี้แต่ว่าเราสามารถทำกิจกรรมอย่างอื่นได้ครับผมมีอะไรให้เราทำเนี่ยเยอะมากๆนะในเกมนี้ถ้าใครสนใจเกมในวันพีซก็ลองดูเกมนี้ได้ครับผมภายในตัวเกมมันต้องบอกกันว่ามีระบบครบเครื่องน่าสนใจมากๆนะเป็นเกมต่อสู้ที่มันมากๆครับผมคือไม่ต้องคิดอะไรมากคือมีฉาก cutscene ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยในเกมนี้เล่นเพลินๆได้เล่นเอามันก็ได้ครับผมลิงก์โหลดใต้คลิปเลยไม่ควรพลาดนะ เกมอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด Machinae Blast Breakers ครับผมมาถึงเกมที่เราสามารถต้องบอกกันว่าเกมนี่คือไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมถ้าชอบเล่นเกมแนวที่เราสามารถเล่นในเวลาว่างได้เล่นเพลินๆเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ถึงแม้จะเป็นเกมแนวนี้แต่ว่าคุณภาพกราฟิกในเกมคือสวยงามอลังการการสร้างมากๆเหมือนกันนะคือมันมากๆครับผม skill เนี่ยคือตุ้มตามเลยทีเดียวนะ <laughs> ซึ่งมันเป็นเกมที่เราสามารถเล่นเพลินได้อยู่แล้วคือเข้ามาในเกมนี้เพื่อนๆจะได้สมบัติเป็นอัศวินชุดเกราะครับผมหรือว่าอัศวินจักรกลอะไรเงี้ยแล้วก็ออกไปต่อสู้กับพวกเหล่าปีศาจหรือว่าเหล่าเครื่องจักรเหมือนกันครับผมเล่นเพลินได้เกมนี้ skill เนี่ยตุ้มตามมากๆนะลองดูได้ครับผมลิงก์เราใต้คลิปเลยไม่ต้องคิดอะไรมากเกมนี้ เกมอันดับที่ ยี่สิบหก Fairy Skater ถ้าใครชอบเล่นเกมสเก็ตเนี่ยนี่แล้วก็ผมต้องบอกกันว่าเกมนี้คุณภาพกราฟิกในเกมคือภาพในสีสันสดใสมากๆนะไม่ต้องใช้มือถือสเปคเทพก็เล่นได้เกมนี้เอาเล่นเพลินๆครับผมเพราะนี่คือเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้อยู่แล้วสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำก็คือขี่สเก็ตไปครับผมแล้วก็ออกไปล่อนตามเมืองนะก็จะมีพวกสิ่งกีดขวางต่างๆเยอะแยะมากมายเลยให้เพื่อนๆเนี่ยคอยหลบนะถ้าใครสนใจเกมสเก็ตก็ลองดูเกมนี้ได้ครับผมต้องบอกกันว่าเกมนี้เล่นเพลินมากๆนะไม่ต้องคิดอะไรมากเลยเกมนี้มือถือสเปคกลางๆก็สามารถเข้าถึงได้ด้วยถ้าใครสนใจก็ลองดูเกมนี้ได้ครับผมปรับเครื่องไว้ได้นะเพราะนี่คือเกมฟรีอยู่แล้วไม่ต้องใช้เน็ตด้วยมือถือสเปคน้อยๆก็สามารถเล่นได้ครับผมลิงก์เราใต้คลิปเลยไม่ควรพลาดนะ เกมอันดับที่ ยี่สิบห้า Bike Mayhem ต้องบอกกันว่าเกมนี้สนุกมากๆนะถ้าใครชอบเล่นเกมแนววิบากหรือว่าชอบเล่นเกมแนวปั่นจักรยานก็เอาเกมนี้ประดับเครื่องเอาไว้ได้เพราะนี่คือเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตครับผมภายในตัวเกมเนี่ยความจำน้อยมากๆครับผมแต่ว่าคุณภาพกราฟิกเนี่ยไม่ธรรมดาทีเดียวนะมันเป็นเกมมหาเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้เพราะว่าต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้เข้าเส้นชัยให้ได้ครับผมถึงแม้จะล้มมาก็ตามเถอะถ้าตัวกลิ้งเข้าไปสู่เส้นชัยก็ได้เหมือนกับผม มันเป็นเกมที่สนุกมากๆนะถ้าใครกำลังมองหาเกมแนวปั่นจักรยานไต่เขาก็ลองเอาเกมนี้ไปดูได้ครับผมมีหลากหลายด่านให้เราเนี่ยเล่นมากๆนะที่สำคัญเนี่ยเพื่อนๆสามารถปรับแต่งจักรยานหรือว่าปรับแต่งตัวละครมือเพื่อนได้ด้วยนะสำหรับใครสนใจเนี่ยลิงก์เราใต้คลิปเลย เกมอันดับที่ ยี่สิบสี่ ครับผม Cyber Fortress ถ้าใครชอบเล่นเกมแนว Battle Royale หรือว่าชอบเล่นเกมยิงปืนก็เอาเกมมาประดับเครื่องไว้ได้ครับผมต้องบอกว่าเกมนี้ความจำน้อยมากๆนะที่สำคัญเนี่ยภายในตัวเกมคือลูกเล่นเยอะมากๆนะเกมนี้ใช้เวลาไม่นานครับผมคือใช้เวลาแป๊บเดียวก็สามารถเล่นจบแมตช์ได้แล้วนะถ้าใครกำลังมองหาเกมที่เราสามารถเล่นในเวลาว่างได้ก็เอาเกมไปเล่นได้เราเข้ามาในเกมปุ๊บทำหาอาวุธที่เราชอบแล้วก็ออกไปเจอกับเพื่อนคนอื่นครับผมเป็นไงเกมนี้มันมากๆนะเป็นเกมแนวไซเบอร์แล้วก็ผมเป็นเกมในยุคอนาคตอะไรอย่างงี้นี่เป็นเกมแนว Battle Royale นะมือถือสเปคน้อยๆก็สามารถเล่นได้ครับผมลิงก์โหลดใต้คลิปเลย เกมอันดับที่ ยี่สิบสาม Crash Bandicoot ต้องบอกว่านี่เป็นเกมในตำนานเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ ถ้าใครจำเกมนี้ได้ต้องบอกว่าตอนนี้มีบนมือถือแล้วนะ แต่ว่าต้องใช้เน็ตในการเล่นครับผมมันเป็นเกมที่เราสามารถเล่นในเวลาว่างได้เพราะเกมมันเล่นเพลินมากครับผม คือเราต้องวิ่งไปเรื่อยๆ ก็จะมีสิ่งกีดขวางเราก็ต้องวิ่งหลบให้ได้ แล้วก็เก็บแต้มอะไรอย่างเงี้ยนะ เราสามารถต่อสู้กับศัตรูระหว่างทางด้วย คือเราสามารถปรับแต่งตัวละครของเราได้ครับผม คือได้บอกกันว่าเล่นเกมนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับผม มันเป็นเกมในเก็บสถิตินะ เราสามารถนำแต้มหรือว่านำสถิติของเราไปแข่งคนอื่นได้ด้วย เป็นไงโคตรเจ๋งอะไรเงี้ยใครได้สถิติเยอะกว่าอะไรเงี้ยนะ ที่สำคัญในเกมนะเล่นแบบนี้เปิดให้เราเนี่ยเล่นฟรีด้วยครับผม เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตเนี่ยก็เล่นนะ มือถือสเปคน้อยๆก็สามารถเล่นได้ครับผม เกมอันดับที่ ยี่สิบสอง Elite Motors ทู ซึ่งต้องบอกกันนะว่าเกมนี้เป็นเกมแนว Open World ครับผมคือโลกกว้างแล้วก็ map นี่ใหญ่มากๆนะ คือเล่นเกมนี้มันเป็นเกมที่เราต้องส่งพัสดุอะไรเงี้ยนะ เกมนี้ความจำน้อยมากๆนะ เราสามารถปรับแต่งตัวละครของเราได้ด้วย เป็นไงโคตรเจ๋งเกมนี้ เพื่อนๆสามารถปรับแต่งให้เข้าสไตล์เพื่อนๆได้เลยครับผม คือเข้ามาในเกมเนี่ยเราจะได้รับบทบาทเป็นหนุ่มชาวบราซิลนะ และเราต้องช่วยหนุ่มชาวบราซิลคนนี้หาเงินด้วยวิธีการส่งพัสดุครับผมทุกประเทศอะไรเงี้ยนะ มันเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลย มันอารมณ์เกมนะคล้ายๆ จี ที เอ แหละแต่ว่าเราไม่สามารถ Thug Life ได้อะไรเงี้ย <laughs> ถ้าใครสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปแล้วครับผม เกมอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ครับผม Ballistics Baseball ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นเกมกีฬาที่น่าสนใจมากๆนะสำหรับใครเป็นชาวเบสบอลอยู่แล้วเนี่ยนี่แล้วครับผม ต้องบอกกันนะว่าเกมเนี่ยเราสามารถแข่งหนึ่งหนึ่งหรือว่าแข่ง พี วี พี กับเพื่อนได้ด้วย หรือว่าถ้าเราเนี่ยอยากแข่ง พี วี พี กับผู้เล่นคนอื่นก็ได้เหมือนกันครับผม เพราะในเกมเนี่ยเราสามารถเล่นโหมด พี วี พี แบบเรียลไทม์ได้เลยนะ คือถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือเราสามารถเจอตัวต่อตัวกับเพื่อนได้ครับผม หรือว่าเราสามารถเจอตัวต่อตัวกับคนในเกมได้เหมือนกันนะณเวลานั้นเลยครับผม เพราะว่ามีโหมด พี วี พี แบบเรียลไทม์ด้วย คือต้องบอกกันนะว่าในเกมคือภาพสวยสบายตามากๆนะ มือถือสเปคน้อยๆก็สามารถเล่นเกมนี้ได้ครับผม นี่คือเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตเนี่ยก็เล่นนะ ถ้าชอบเบสบอลอยู่แล้วก็ลองดูเกมนี้ได้นะ มีท่าเต้นเกรียนให้เราหน่อยยั่วเพื่อนด้วยครับผม เกมอันดับที่ ยี่สิบ Downhill Bill Paxton นี่เป็นเกมแนวปั่นจักรยานไต่เขานะ ต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วย ไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตแต่ก็เล่นได้ครับผม มันอารมณ์คล้ายๆเกมแนวพันด่าน คือเราต้องขับไปเรื่อยๆ เราต้องปั่นจักรยานไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้นะ จะมีเส้นชัยให้เราครับผม เราสามารถหลบสิ่งกีดขวางก็ได้ คือจะมีความท้าทายต่างๆ แต่ละด่านไม่เหมือนกันนะ จะมีจักรยานให้เราครับผม เราก็ต้องปั่นไปให้ได้ให้ถึงจุดหมายอะไรอย่างงี้ ความเจ๋งของเกมนี้คือความจำน้อยมากๆครับผม ถึงแม้ความจำจะน้อยก็ตามแต่ว่าคุณภาพกราฟิกในเกมเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยสำหรับใครที่สนใจแล้วเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปแล้วผมเราสามารถเล่นเพลินๆได้เพราะนี่คือเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นอยู่แล้วนะลิงก์โหลดใต้คลิปเลย เกมอันดับที่ สิบเก้า Do Step Wars เกมแนวป่วนเมืองสุดคลาสสิกนะ ถ้าใครที่บอกว่าอยากได้เกมใน จี ที เอ แต่ว่ามือถือรองรับไม่ไหวเนี่ยอยากได้เกมที่มันเกรียนๆฮาๆหน่อยมีไหมเนี่ยมีครับผมต้องบอกกันว่าเกมนี้มือถือสเปคน้อยๆก็สามารถเล่นเกมนี้ได้นะ มันอารมณ์คล้ายๆเกมใน จี ที เอ เกมนึงเลยก็ว่าได้ แต่เป็นเวอร์ชันที่ไม่กินกราฟิกอะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งภายในเกมเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผม เราสามารถทำอะไรก็ตามที่เราอยากทำได้ในเกมนี้นะ มันเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆนะ ชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นเกมโจรกรรมเพื่อนอะไรเงี้ย <laughs> เป็นเกมเอาไว้เล่นฮาๆหรือว่าเกรียนๆเกมนึงนะ เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผม ถ้าใครสนใจแล้วเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปแล้วก็ผมเป็นเกมฟรีด้วย ต้องใช้เน็ตในการเล่นนะ เกมอันดับที่ สิบแปด Zombie Off-Road Safari ครับผม ถ้าใครอยากขับรถหรือว่าอยากยิงผีดิบซอมบี้ด้วยนี่แล้วก็ผม ซึ่งภายในเกมมันมีรถหลากหลายคันให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกใช้มากๆครับผม เราสามารถขับรถที่เราใช้เนี่ยไปถล่มกับผีดิบซอมบี้ได้ครับผม เราสามารถปรับแต่งรถของเราก็ได้ด้วย เป็นไงโคตรเจ๋งเกมนี้ map ได้ค่อนข้างใหญ่ที่สำคัญเนี่ยภาพสวยอลังการการสร้างด้วย แต่ว่าต้องบอกกันว่าถึงแม้เกมในภาพจะสวยก็ตามเถอะแต่ว่ามือถือสเปคน้อยๆก็สามารถเล่นเกมนี้ได้นะ ไม่จำเป็นต้องใช้มือถือสเปคแรงก็สามารถเล่นเกมนี้ได้ครับผม แต่ต้องบอกกันว่าเกมเนี่ยเป็นเกม Open World ด้วย เพราะงั้นเนี่ย map มันจะใหญ่มากๆครับผม เราต้องสำรวจพื้นที่ด้วย สำรวจพื้นที่แล้วก็ตามหาของอะไรเงี้ย พวกหีบสมบัติอะไรเงี้ย แล้วก็ธงสำรวจอะไรเงี้ยนะ ถ้าใครสนใจแล้วเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปเลยเป็นเกมฟรีด้วยครับผม เกมอันดับที่ สิบเจ็ด ครับผม Kyren เกม parkour สุดคลาสสิกครับผม ถ้าใครชอบเล่นเกมแนว parkour เนี่ย นี่เลยต้องบอกว่านี่เป็นเกม parkour ในยุคอนาคตเลยก็ว่าได้นะ ในเกมคือภาพสวยอลังการการสร้างมากๆครับผมลูกเล่นเนี่ยน่าสนใจมากๆนะ มันเป็นเกม parkour ที่เราสามารถปีนไต่กำแพงได้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราสามารถต่อสู้ได้ด้วย เพราะเราสามารถพกอาวุธได้ครับผม คือในเกมต้องบอกกันว่าภาพสวยอลังการการสร้างมากๆนะ ใครที่เป็นสาวกของเกม parkour อยู่แล้วก็นี่แล้วครับผม เราสามารถอัปเกรดอาวุธของเราได้ด้วย คือนอกจากเราถืออาวุธได้แล้วเนี่ย เรายังสามารถอัปเกรดอาวุธของเราได้ด้วย มีอาวุธหลากหลายอย่างให้เราเนี่ยเลือกใช้มากๆนะ ที่สำคัญในเกมนี้เป็นเกม parkour ที่มันมากๆครับผม เป็นเกมในไซไฟเกมในโลกอนาคตอะไรอย่างงี้นะ ถ้าใครสนใจแล้วเนี่ยลิงก์ใต้คลิปเลยเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตครับผม เกมอันดับที่ สิบหก Samurai Jack เกมซามูไรสุดคลาสสิกครับผม ถ้าใครเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้จะรู้ว่าสนุกมากๆใช่ไหมแต่ว่าต้องบอกกันว่าพอทำมาเป็นเกมก็สนุกไม่แพ้กันครับผม เพราะในเกมเนี่ยคือภาพสวยอลังการการสร้างมากๆนะ มีลูกเล่นเนี่ยเยอะมากๆครับผม skill ก็เยอะอีกด้วย ท่าต่อสู้แรงต่างของเกมนี่ทำออกมาได้ smooth มากๆนะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าชอบการ์ตูนเรื่องนี้อยู่แล้วก็ลองดูเกมนี้ได้นะ นอกจากระบบต่อสู้ที่ทำออกมาได้เจ๋งมากๆแล้วเนี่ยต้องบอกกันว่านี่เป็นเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องด้วยนะ คือเราเนี่ยต้องเล่นเนื้อเรื่องเป็นหลักครับผม คือภาพในเกมเนี่ยสวยงามอลังการการสร้างอยู่แล้วนะ เหมือนเราดูการ์ตูนไปด้วยเลยก็ว่าได้ครับผม นี่เป็นเกมออฟไลน์อยู่แล้วไม่ต้องใช้เน็ตด้วย ถ้าใครสนใจแล้วเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปเลยไม่ควรพลาดนะ เกมอันดับที่ สิบห้า One Punch Man The Strongest ครับผม ต้องบอกกันว่าถ้าใครที่รอคอยในเรื่องนี้อยู่เนี่ยลองดูเกมนี้ได้นะ ต้องบอกว่าเกมนี้ก็สนุกไม่แพ้เกมอื่นเลยเหมือนกันครับผม แต่ต้องบอกกันว่าเกมนี้เป็นเกมแนว turn-based ครับผม เกมแนว turn-based คือ เราสามารถสร้างทีมของเราเองได้ครับผม แล้วก็ไปเจอกับศัตรูนะ คือต่อสู้กันเป็น turn อย่างนี้ ตาเราต่อสู้แล้วก็ตาศัตรูต่อสู้สลับกันต่อสู้อะไรอย่างนี้นะ โจมตีคนละครั้งอะไรอย่างนี้ เราสามารถสร้างทีมของเราเองได้ครับผม เราสามารถวางแผนได้ว่า เราจะเอาตัวละครไหนในทีมนะเราก็ต้องเปิดหาตัวละครนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วถ้าเราเปิดหาได้แล้วก็สามารถจัดทีมในรูปแบบของเราเองได้ครับผม เป็นเกมที่น่าสนใจมากๆนะ เป็นเกมอะไรเต็มรูปแบบต้องไปใช้เน็ตนะกันเลยครับผมลิงก์โหลดใต้คลิปเลย เกมอันดับที่ สิบสี่ Shoujo City ทรี ดี สำหรับใครที่ไม่เคยมีแฟนมาก่อนเนี่ยลองดูเกมนี้ได้นะ เพราะภายในเกมเหมือนคุณจะได้รับแฟนมาหนึ่งคนครับผมเป็นไง <laughs> เหมือนเข้ามาซ้อมมีแฟนในเกมก่อนอย่างเงี้ยแล้วค่อยไปเจอในชีวิตจริง <laughs> ซึ่งเราจะได้รับแฟนเหมือนหนึ่งคนครับผมเราก็ต้องพาเธอไปออกเดทนะทำอะไรก็ตามที่เพื่อนอยากทำได้เลยสไตล์คู่รักอะไรอย่างงี้ ทั้งเล่นกีฬาทำอะไรก็ตามมีหลากหลายอย่างให้เราทำมากๆนะ แต่ว่าไม่ใช่เอาแต่ใจของตัวเองอย่างเดียวนะ เพราะว่าในเกมเนี่ยเพื่อนต้องเข้าใจแฟนของเพื่อนด้วยครับผมว่าแฟนชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรนะ เพราะว่าแฟนจะคอยบอกเราตลอดเวลาว่าฉันไม่ชอบอันนี้อะไรเงี้ย <laughs> เป็นเกมที่เราต้องเอาใจแฟนของเราเนี่ยพอสมควรนะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากรู้การเดทเป็นยังไงบ้าง หรือว่าการมีแฟนเป็นยังไงบ้างก็มาลองดูในเกมนี้ได้ครับผมลิงก์โหลดใต้คลิปเลยฟรีด้วย เกมอันดับที่ สิบสาม Smash Grounds เป็นเกมแนวตลกเกมฮาๆเกมหนึ่งนะ ถ้าใครกำลังเหงาก็อยากได้เกมแนวคลายเครียดเกมหนึ่งก็ลองดูเกมนี้ได้ ลองดูก่อนครับผม เป็นเกมที่เราสามารถเล่นในเวลาว่างได้นะไพโดเกมเป็นเกมแนวผ่านด่านครับผม ซึ่งแต่ละด่านก็จะมีผู้เล่นสูงสุด สิบ คนนะครับผม ก็คือจะผ่านด่านไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะพบผู้ชนะนั่นเองครับผม ก็จะเจอกับผู้เล่นออนไลน์ทั่วไปนี่แหละครับผมสำหรับใครที่กำลังหาเกมที่เราสามารถเล่นในเวลาว่างได้ ใช้เวลาไม่นานก็ลองดูเกมนี้ได้ครับผม ลิงก์โหลดใต้คลิปเลย เกมอันดับที่ สิบสองครับผม Backstab ถ้าใครชอบเล่นเกมแนวยุคเก่าหน่อยก็เอาเกมนี้ไปเล่นได้ครับผม นี่เป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตอีกเกมนึงนะ เป็นเกมแนวที่มีในเรื่องด้วย เพราะงั้นถ้าใครชอบเล่นเกมแนวภารกิจลอบสังหารหรือว่าชอบเล่นเกมแนวในเรื่องแบบรูปแบบเก่าเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผม ต้องบอกกันว่าในเกมนะคือ map ค่อนข้างใหญ่นะมีภารกิจหลากหลายด้วย คือเล่นในเรื่องเป็นหลักครับผมก็จะมีพวกภารกิจในเรื่องให้เราทำนะว่าจะเป็นการลอบสังหารหรือว่าจะมีภารกิจหลากหลายอย่างให้เราทำมากๆครับผมเพราะงั้นถ้าใครชอบเล่นเกมแนวผจญภัยในป่าแล้วก็ผสมผสานกับหลากหลายอย่างเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ในเกมคือเป็นเกมบู๊มันอย่างมากเป็นเกมนั้นที่เราต้องแก้ปริศนาต่างๆเล็กๆน้อยๆด้วยเพราะงั้นถ้าใครสนใจก็ลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปแล้วผมเป็นเกมฟรีด้วยนะไม่ต้องใช้เน็ตครับผม เกมอันดับที่ สิบเอ็ด Tomb Raider Anniversary เป็นเกมแนวผจญภัยในป่าสุดคลาสสิกนะนี่เป็นเกมในตำนานเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้ซึ่งภายในเกมเดิมทีอย่างที่บอกเป็นเกมจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนอยู่แล้วนะแต่ว่าก็ในเวอร์ชันมือถือก็สามารถเล่นได้ครับผมในลิงก์ใต้คลิปสามารถกดเข้าไปดูได้เลยซึ่งภายในเกมเราไม่ต้องทำอะไรมากครับผมเราอยู่ในป่านะเราก็ต้องไปผจญภัยในป่าก็จะเจอกับพวกสัตว์ในยุคเก่าครับผมว่าจะเป็นไดโนเสาร์หรือว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆเยอะแยะมากมายเลยเราก็ต้องเอาชีวิตรอดแล้วก็ต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นนะเพราะงั้นถ้าใครสนใจเกมแนวผจญภัยในป่าภาพสวยหน่อยเนี่ยลองดูเกมนี้เกมในมือถือสเปคกลางๆก็สามารถเข้าถึงได้นะเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตครับผมเพราะงั้นเพื่อนสามารถเล่นเกมในเวลาว่างได้ครับผมสำหรับใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปเลยมีฉาก cutscene อะไรเล็กๆน้อยๆด้วยไม่ควรพลาดครับผม เกมอันดับที่ สิบครับผม The Galaxy Survival บอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่น่าสนใจมากๆนะถ้าใครชอบเล่นเกมแนวเอาชีวิตรอดเนี่ยแต่ว่ามันไม่ใช่เกมแนวเอาชีวิตรอดธรรมดาเนี่ยลองดูเกมนี้ได้แต่ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะพูดข้อมูลต่อไปเนี่ยเกมนี้ต้องเสียเงินในการซื้อนะที่สำคัญเนี่ย เสียเงินในการซื้อแต่ว่าความจำน้อยมากๆครับผมสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ซึ่งเข้าไปในเกมเราต้องไปสำรวจดาวดวงอื่นครับผมเราอยู่ในดวงดาวดวงอื่นแล้วก็มีสิ่งมีชีวิตแปลกปลอมต่างๆมากมายสิ่งมีชีวิตแปลกใหม่แล้วก็พืชพันธุ์ต่างๆคือจะแปลกใหม่หมดเลยครับผมเราสามารถสร้างบ้านครับของหาของต่างๆได้เพื่อประกอบยานถ้าชอบในเกมเอาชีวิตรอดแนวสำรวจดาวเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผมเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตเลยแต่ต้องเสียเงินในการซื้อนะ เกมอันดับที่ เก้า War Strike ครับผมเกม เอฟ พี เอส สุดมันมาใหม่นะซึ่งเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตที่สำคัญเนี่ยความจำเนี่ย เจ็ดสิบสี่ เอ็ม บี เท่านั้นติดตั้งอะไรเสร็จก็ไม่ถึง แปดสิบ เอ็ม บี ครับผมต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกม เอฟ พี เอส ที่มันมากๆนะเอาเล่นตอนว่างได้หรือว่าเอาเล่นตอนพักก็ได้ครับผมเพราะว่าเกมนี้ใช้เวลาไม่นานซึ่งเป็นเกมแนวพันด่านก็จะมีเป็นด่านไปครับผมยิ่งด่านสูงเท่าไหร่ก็จะมีพวกภารกิจเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ถ้าใครชอบในเกม เอฟ พี เอส สุดมันเนี่ยคือต้องบอกว่าเข้าไปในเกมนี้คือไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วก็ผมถล่มศัตรูให้ยับแล้วก็เป็นเกมที่มันมากๆนะมีอาวุธปืนหลากหลายอย่างเลยมีลูกเล่นเนี่ยเยอะมากๆด้วยคือไม่ต้องคิดอะไรมากเอาเล่นเอ่อตอนว่างเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผมเล่นตอนว่างได้เพราะว่าเกมนี้ใช้เวลาในการเล่นไม่นานนะเป็นเกมแนวพันด่านมีด่านเนี่ยหลากหลายด่านมากๆครับผมด่านเนี่ยเยอะมากๆเลยถ้าใครชอบในเกม เอฟ พี เอส สุดมันเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผมนี่คือเกม War Strike เป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตเลยไม่จำเป็นต้องใช้มือถือสเปคเทพก็เล่นได้ครับผมเกมนี้เล่นเล่นไหลมากนะเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตสำหรับใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปแล้วครับผมโหลดฟรีด้วย เกมอันดับที่ แปด Frank Pro Shooter เกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบ ถ้าใครบอกเนี่ยอยากได้เกม เอฟ พี เอส อ่าออนไลน์มากกว่าเอาเล่นกับเพื่อนเนี่ยว่าเล่นกับคนอื่นเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผม บอกกันว่าเกมนี้มันมากๆนะ ภาพในเกมมันคือสวยงามมากๆเลย สวยงามสีสันสดใสมากๆนะ มีตัวละครเนี่ยหลากหลายตัวให้เราเนี่ยเลือกใช้ครับผม ที่สำคัญเนี่ยมีอาวุธปืนเนี่ยหลากหลายอย่างด้วย เราสามารถเล่นเกมนี้แล้วก็อัดไฮไลท์ในเกมแล้วก็เผยแพร่ในเกมได้ด้วย เพื่อให้เพื่อให้ผู้เล่นอื่นๆเนี่ยสามารถดู skill การเล่นของเราได้ด้วยนะโคตรเจ๋งเกมนี้มีหลากหลายโหมดให้เราเนี่ยเลือกเล่นด้วยที่สำคัญเนี่ยลูกเล่นของเกมเนี่ยคือเยอะมากๆนะเพราะงั้นถ้าใครชอบในเกมแนว ที พี เอส เนี่ย เอฟ พี เอส เนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผมลิงก์โหลดใต้คลิปเลยเป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตในการเล่นนะ มาต่อที่เกมอันดับที่ เจ็ดครับผม Cat Nanny Chapter ทู บอกกันเลยว่าเกมนี้น่าสนใจมากๆนะ ความจำเนี่ยน้อยมากๆครับผมแค่ เจ็ดสิบสี่ เอ็ม บี เท่านั้นที่สำคัญในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตในการเล่นเลย เอาเล่นตอนว่างก็ได้นะเกมนี้ ซึ่งเราเนี่ยต้องแก้ปริศนาต่างๆครับผม ไม่แน่นอนเป็นเกมเนี่ยเป็นเกมแนวสยองขวัญแหละก็จะมีพวกสิ่งน่ากลัวมากมายอยู่ในเกมนี้เราต้องแก้ปริศนาต่างๆไปครับผมเพื่อที่เราจะได้ออกไปจากสถานที่แห่งนี้นะ เป็นเกมที่น่าสนใจมากๆด้วย ถ้าใครที่อยากเล่นเกมแนวสยองขวัญเนี่ยเอาเล่นตอนว่างเนี่ยลองดูเกมได้ครับผมนี่คือเกมที่น่าสนใจมากๆนะเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตครับผมสำหรับใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปเลย Cat Nanny Chapter ทู ความจำ เจ็ดสิบสี่ เอ็ม บี เท่านั้นครับผม เกมอันดับที่ หก Dead Down บอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่น่าสนใจมากๆนะ แต่ว่าเกมนี้ความจำอาจจะเยอะนิดนึงครับผม สี่ร้อยสามสิบหก เอ็ม บี นะ แต่ว่าคุณภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคือเจ๋งมากๆเลย มันเป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบครับผมต้องใช้เน็ตเนี่ยก็เล่นนะ เราสามารถปรับแต่งตัวละครของเราได้ มีระบบครบเครื่องมากๆเกมนี้ ซึ่ง map ของเกมนี่คือใหญ่มากๆนะ คือเราสามารถสำรวจได้ เราจะได้พบกับหมู่บ้านร้างต่างๆ เราต้องตามหาของอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถสร้างบ้านหรือว่า craft ของต่างๆ คือได้หมดแล้วครับผม ถ้าใครชอบในเกมเอาชีวิตรอดมาใหม่เนี่ยลองดูเกมนี้ได้ เป็นเกมอะไรเต็มรูปแบบครับผมที่สำคัญในเกมนี้ มีค่าสถานะบอกเราละเอียดแล้วก็ผมว่าเราต้องกินข้าวเราหิวอยู่หรือว่าเราต้องดื่มน้ำอะไรอย่างงี้ เป็นเกมที่โคตรเจ๋งมากๆนะมีระบบครบเครื่องมากๆ ถ้าใครชอบในเกมเอาชีวิตรอดเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผมลิงก์ใต้คลิปเลย มาต่อที่เกมอันดับที่ ห้าครับผม Imposter บอกเลยว่าเกมนี้น่าสนใจมากๆนะ เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตเล็กๆครับผมความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เอ็ม บี นะสำหรับเพื่อนพ้องคนไหนที่เล่นเกม Among Us อยู่แล้วเนี่ยลองดูเกมนี้ได้นะเพราะว่าเกมมันคล้ายๆกัน ซึ่งสำหรับเพื่อนพ้องคนไหนที่ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อนเนี่ยซึ่งเกมนี้จะแบ่งเป็นสองทีมครับผมผู้บริสุทธิ์กับนักต้มตุ๋นนะนักต้มตุ๋นก็แค่วางระเบิดแล้วก็ฆ่าผู้บริสุทธิ์ทั้งหมดครับผมส่วนผู้บริสุทธิ์ก็เป็นนักบินเอ่อนักบินอวกาศธรรมดาทั่วไป ต้องฆ่าซอมบี้ให้หมดแล้วก็โหวตหานักต้มตุ๋นอะไรอย่างงี้นะ ก็จะจบอะไรประมาณนั้น นี่คืออธิบายคร่าวๆสำหรับเกมแนวนี้ครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากลองเล่นเนี่ยลองดูได้ครับผมใต้คลิปเลยฟรีด้วย เกมอันดับที่ สี่ Horror Squad บอกเลยว่าเกมนี้ถ้าใครบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมแนวสยองขวัญที่มันไม่ค่อยกินสเปคเท่าไหร่เนี่ยแล้วก็เล่นกับเพื่อนได้ด้วย ลองดูเกมนี้ได้ครับผมเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบเลย ความจำเนี่ยสามร้อยกว่า บีถึงสี่ร้อย บีแต่ว่าแลกมาด้วยระบบขนาดนี้คุณภาพกราฟิกขนาดนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะ ซึ่งเกมไม่ใช้มือถือสเปคกลางๆครับผมมือถือสเปคกลางๆก็สามารถเล่นเกมไม่ได้แล้ว เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ ซึ่งในเกมที่มันแปลกแหวกแนวก็คือเราสามารถในท้ายเกมเราสามารถเอาอาวุธเอาอาวุธหรือว่าปืนเนี่ยไปไล่ฆ่าผีได้ด้วย <laughs> ซึ่งต้นเกมหลายคนอาจจะโดนผีไล่ฆ่าใช่ไหมแต่ว่าท้ายเกมเราสามารถไล่ฆ่าผีด้วยปืนได้ด้วย <laughs> โคตรเจ๋งนะเกมนี้ถ้าใครได้มีเพื่อนสามารถชวนเพื่อนเล่นได้ครับผมหรือว่าจับคู่เล่นในเกมก็ได้ด้วยนะสำหรับใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปเลย มาถึงเกมระดับที่สาม top three ของเราแล้วครับผม Ask the Club บอกแล้วว่าเกมนี้เป็นเกมอะไรเต็มรูปแบบแต่ว่าความจำอาจจะหนักหน่วงนิดนึงนะ คือ หนึ่งจุดหนึ่ง จิกครับผมแต่ว่าคุณภาพกราฟิกขนาดนี้ถือว่าเจ๋งมากๆนะ ซึ่งภายในตัวเกมเราสามารถปรับแต่งยานพาหนะของเราได้ไม่ว่าจะเป็นรถหรือว่าเครื่องบินหุ่นยนต์ต่างๆ เราสามารถปรับแต่งใส่อาวุธได้เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไปถล่มคนอื่นในเกมก็ผมบอกแล้วเป็นเกมที่มันมากๆ ซึ่งถ้าใครที่รอคอยเกมหรือว่ากำลังหาเกมเราสามารถเล่นแป๊บเดียวก็จบเนี่ยหมายถึงว่าเข้าในเกมในแมตช์แมตช์นึงอ่ะใช้เวลาไม่นานลองดูเกมนี้ได้นะ เราสามารถปรับแต่งรถหรือว่าปรับแต่งยานของเราเนี่ยหลากหลายรูปแบบเลยตามแบบตามสไตล์ที่เราชอบแล้วผมเราสามารถใส่อาวุธหรือว่าต่างๆเยอะมากมายเลย ถ้าใครชอบเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผมลิงก์โหลดใต้คลิปนะไม่ควรพลาดในเกมนี้ เกมอันดับที่ สอง รองซูเปอร์แชมป์ของเราก็ผม Oddworld Stranger's Wrath บอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์เต็มรูปแบบไม่ต้องใช้เน็ตในกันครับผมความจำเนี่ย หนึ่งจุดสอง จิกถึงแม้ความจำจะเยอะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเกมที่กินกราฟิกหนักขนาดนั้นครับผมเป็นเกมตำนานเลยก็ว่าได้ในเกมนี้คิดภาพง่ายๆว่าถ้าเพื่อนๆชอบในเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องมันๆน่าสนใจน่าตื่นเต้นเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ จะมีสิ่งมีชีวิตแปลกใหม่เยอะแยะมากมายเลย แล้วก็อาวุธเนี่ยหลากหลายอย่างมากๆนะ เข้าไปในเกมปุ๊บเหมือนเปิดโลกของเกมเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆครับผมถึงแม้จะเป็นเกมเก่าแล้วก็ตามเนอะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังน่าเล่นอยู่ครับผม มันเป็นเกมแนวลักล่าค่าหัวอะไรอย่างงี้ แต่ว่าถ้าจะเล่นเกมนี้ต้องเตรียมเงินในการซื้อด้วยนะ มันเป็นเกมต้องเสียเงินครับผมสำหรับใครชอบเล่นเกมแนวเนื้อเรื่องมันๆเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ลิงก์โหลดใต้คลิปเลย มาถึงเกมระดับที่หนึ่งซูเปอร์แชมป์ของเราก็ผม Human Fall Flat บอกเลยว่าเกมนี้ ถ้าพูดถึงเกมที่น่าเล่นเนี่ยว่าน่าสนใจอีกเกมเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ เกมนี้ไม่ได้กินกราฟิกหนักขนาดนั้นนะ แต่ต้องบอกว่าเกมนี้อันดับแรกเลยก็คือต้องเสียเงินในการซื้อเนี่ยสองร้อย บาทสำหรับ Android ครับผม แต่ว่าสำหรับใครที่ใช้ iOS เนี่ยเกมนี้ฟรีครับผม <laughs> บอกกันว่า Android เสียเงิน สองร้อย แต่ว่า iOS เนี่ยฟรีครับผม ซึ่งถ้าใครที่เอ่อชอบเล่นเกมแนวฮาเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ มันเป็นเกมในแก้ปริศนา ซึ่งเดิมทีเนี่ยเกมได้มาจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนครับผม แต่ว่ามาบนมือถือเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนี่เป็นเกมออฟไลน์ครับผม ถึงแม้จะเป็นเกมออฟไลน์ก็ตามเถอะ แต่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ ก็จะมีปริศนาฮาๆต่างๆเยอะมากมายเลยในเกมนี้ ถ้าใครชอบเล่นเกมในแก้เครียดหรือว่าเกมแนวฮาๆลองดูเกมนี้ได้ครับผม ลิงก์โหลดใต้คลิปเลย โอเค คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนครับผมมาเจอคลิปหน้านะ ถ้าเพื่อนๆชอบเล่นเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าอยากได้เกมอะไรเพิ่มเติมก็สามารถเม้นบอกกันได้ครับผม หรือว่าถ้าใครที่ดูมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยยังไม่เจอเกมถูกใจเนี่ยเดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาครับผมไม่ต้องกังวลเลยเดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาแล้วก็เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้มีเกมมาเล่นอีกเพียบเลยรอให้เพื่อนๆเข้าไปดูครับผม อย่างที่บอกไปในต้นคลิปว่าเพื่อนๆจะกดติดตามหรือไม่เนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วครับผม แต่ว่าถ้าไม่อยากพลาดเกมเจ๋งๆแบบนี้ก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งเราไว้ได้ เวลามีเกมเทพๆมาเนี่ยเวลาเอามาลงคลิปเนี่ยเพื่อนๆจะได้กดเข้ามาดูเป็นคนแรกๆครับผมเพราะบางทีมันอาจจะไม่แจ้งเตือนอะไรอย่างงี้ เวลากดติดตามกดกระดิ่งเราไว้เนี่ยจะได้ไม่พลาดกันครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้เจอกันหน้าผมเซียวแค่มาแฟนบ๊ายบายดูคลิปต่อไปได้เลยมีเกมน่าเล่นอีกเพียบเลยครับผม